สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาทำบัตร Social Security Number นะคะ เรามาทำเองนะเนาะคนเดียว ก็ host ก็มาส่งเนาะมา drop แล้วเราก็เข้าไปทำยื่นเอกสารอะไรประมาณเนี้ยก็คือเสร็จ แล้วคือนึกว่าต้องโทรนัดก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ค่อยมาแล้ว host เราอะโทรมานัดไม่ติดสักทีก็เลยเนี่ยเกือบ 2 เดือนแล้วก็เพิ่งมาทำนะคะเออ2อาทิตย์ตั้งแต่มาถึงอะก็ควรที่จะมีเลข SSN แล้ว เลข SSN คืออะไร ก็คือมันย่อมาจาก Social Security Number นะคะ มันเป็นเหมือนบัตรประจำตัวแบบผู้เสียภาษีอะเราจะใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงินอะไรประมาณนี้เนาะ บัตรประกันสังคม เลขประกันสังคมอะไรประมาณนั้นอะก็สามารถที่จะเข้าไปออฟฟิศของ SSN ตาม state ของตัวเองได้เลยเนาะ มันแบบเอาที่ใกล้ที่สุดก็เข้าไปยื่นเอกสารแบบเอกสารไม่กี่ตึกไม่กี่อย่างอะของเรามาด้วยวีซ่า J1 ก็ยื่น DS 2019 นะคะ แล้วก็ตั้งแต่มาเนี้ยเราก็ต้องลงทะเบียน I94 ก็คือเป็นแบบฟอร์มที่บันทึกการเข้าออกของคนที่ไม่ได้เป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกานะ ก็เข้าไปกรอกแบบฟอร์มแล้วเราก็จะได้แบบฟอร์มมา แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตของเราที่ยังไม่หมดอายุ แล้วก็ก่อนที่จะมา SSN Office เนี่ย เราก็ต้องเข้าไปในเว็บของ SSN แล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดสำหรับคนที่จะทำเลข SSN ครั้งแรกนะคะ มันก็จะมีแบบว่าแบบฟอร์มมาให้กรอกชื่อพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย เอกสารก็จะมีอยู่ 3-4 อย่างนี้แหละค่ะ ก็มายื่นแล้วก็ไม่ได้ถามเขาไม่ได้ถามอะไรมากเนาะ ก็แค่ยื่น ก็รออีก 2 อาทิตย์เนาะ ก็จะได้ receipt มา SSN มีแล้วดียังไง เออ มันสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน เปิดธนาคาร ทำบัตรเครดิต ซื้อหุ้น ถ้าใครอยากจะมาสมัครพยาบาลที่อเมริกาบางรัฐ ซึ่งหลายรัฐเลยอะยกเว้นนิวยอร์กนะที่เรารู้จักอะคือนิวยอร์กไม่ต้องการเลข SSN แต่ว่าหลายๆรัฐ ก็ต้องการเลข SSN ในการที่จะสมัครเข้า Boarding of Nursing ของแต่ละ state plan ไว้ในอนาคตเนาะ ถ้ามีโอกาส ถ้าภาษาดีขึ้นมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นพยาบาลที่นี่ก็ได้ เออ ก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะสามารถสอบ NCLEX แล้วก็สอบภาษาผ่านหรือเปล่า แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน น่าจะใช้เวลาสักแบบปี2ปีเลย
Yeah, it's not allowing me to activate this card.
Why?
Yeah, you need to visit one of our branches to activate your card.
เป็นครั้งแรกนะคะที่เข้ามาธนาคารเองแล้วคือครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ตอนแรกปั่นจักรยานมา เหนื่อยมากเพราะว่ามันเป็นเนิน แล้วทีนี้ลืมพาสปอร์ต โคตรแบบจะร้องไห้แล้วคือร้อนอะ่ะ ก็เลยปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะ แล้วก็เรียก Uber ปกติ host จะเป็นคนพามาธนาคารใช่ไหม แต่ว่า host ติดโควิดก็เลยต้องมาคนเดียว ใช่แล้ว วันนี้มาธนาคารนะคะ ครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้คือแบบเยอะมากปัญหาเยอะมาก วันนี้ก็จะมาลองไฟอีกทีเฮ้ยอยากเปลี่ยนชื่อมาก
สุดท้ายแล้วเราก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ ก็ยากลำบากมากกว่าจะได้มา แล้วก็ activate อะไรได้เนาะ แล้วก็คือปัญหามันอยู่ที่ว่าที่จริงอะไปเปิดบัญชีธนาคารแล้วควรที่จะได้บัตรเลยภายในแบบ1-2อาทิตย์เนี่ยมั้งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งจำไม่ได้ แล้วมันไม่ได้ก็คือเรารอประมาณ1เดือน แล้วบัตรก็ยังแบบไม่ได้มาส่งที่เมล ที่แบบกล่องไปรษณีย์ที่บ้านใช่ไหมสรุปก็คือหายนะคะ ก็เลยต้องไปทำใหม่ก็รออีก1อาทิตย์ พอ1อาทิตย์แล้วก็มาลอง activate แล้วมันต้องใช้ PIN รหัส PIN สรุปก็คือ PIN ที่ตั้งไว้ครั้งแรกอะมันไม่ได้งงมาก ปัญหาเยอะมากนะคะ กว่าจะได้คือแบบดองคลิปนี้ไว้นานมากๆเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊าย